สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ภาพพศิน Channel นี่เป็นรายการคุยเฟื่องเรื่องพระกับภาพพศิน EP ที่ 97 วันนี้ผมอยากจะมานำเสนอพระเหรียญเหรียญนี้นะครับ ครับสำหรับพระเหรียญที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ แต่ว่าออกที่วัดพังเถียะนะครับ ที่จังหวัดสงขลานะครับ เหรียญนี้นะครับออกปี 2502 นะครับ ซึ่งด้านหน้าเหรียญนะครับ ก็จะเป็นรูปองค์หลวงปู่ทวดนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปของ9รัชกาลนะครับเพื่อนๆ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็มีข้อมูลนะครับว่าอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับ ได้ร่วมปลุกเสกด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ น่าสนใจเหรียญหนึ่งนะครับ เพราะว่าพุทธคุณเนี่ยน่าจะเปี่ยมล้นเลยนะครับ เพราะว่าเป็น เหรียญที่มีรูปองค์หลวงปู่ทวดด้วย แล้วก็ท่านอาจารย์ทิมวัดช้างให้ปลุกเสกให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเหรียญรุ่นนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ ในสภาพสวยๆนะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ก็สำหรับเหรียญที่ผมถืออยู่นี้นะครับ เป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ ก็ผมก็ใช้เบสิกในการดูพระเหรียญทั่วไปที่ผม พูดมาในทุกๆคลิปนะครับ ในการพิจารณาพระเหรียญเหรียญนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำพระเหรียญเหรียญนี้ให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับ แล้วก็มีความชื่นชอบในพระเครื่องที่เกี่ยวกับหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็อยากจะได้พระที่ท่านอาจารย์ทิมปลุกเสกนะครับ ผมก็แนะนำนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ราคายังไม่แรงมากเท่าไหร่นะครับ แต่มีหมุนเวียนก็ไม่เยอะเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นพระทางเลือกนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไปเช่าหลวงปู่ทวดที่ท่านอาจารย์ทิมปลุกเสกแล้วก็ เป็นพระที่ออกที่วัดช้างให้เลยเนี่ย ราคาก็จะแรงนะครับ แรงมากนะครับ แล้วก็ ผมคิดว่ามัน พระทางเลือกแบบนี้ก็ถือว่ามีพุทธคุณเท่ากันเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอย่างหลวงปู่ทวดเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระเกจินะครับที่ มีพุทธคุณนะครับทางด้านนิรันตรายนะครับ แล้วก็เป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังติด1ใน5ประจำประเทศไทยเลยนะครับ ก็วัตถุมงคลของท่านนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือของเทียมนะครับ ขอให้มีรูปองค์หลวงปู่ทวดเนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นเลยนะครับ จน เขาเรียกว่าอะไรล่ะ พวกกู้ชีพกู้ภัยนะครับ เขาก็มีคำกล่าวนะครับว่าไม่เคยเจอ ในศพนะครับที่คนตายโหงนะครับ จะไม่เคยเจอว่ามีการห้อยพระเครื่องที่เป็นรูปหลวงปู่ทวดไว้เลยนะครับ แล้วถ้าหากว่าย้อนดูตามข่าวสำนักต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับ ประสบการณ์ เฉียดตายประสบการณ์รอดตายนะครับ จากอุบัติเหตุนะครับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทางรถยนต์หรือทางเครื่องบินนะครับ ล้วนแต่ห้อยหลวงปู่ทวดทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งพระองค์นี้นะครับก็แนะนำนะครับเพื่อนๆ ครับสำหรับวิธีการดูพระองค์นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับ เราใช้เทคนิคในการดูพระเหรียญทั่วไปหรือเบสิกในการดูพระเหรียญนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็พลิกมาดูนะครับว่า เหรียญบวมไหมนะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้าง ต้นปี 2500 เลยนะครับ คือปี 2502 นะครับ ก็ในยุคนั้นนะครับ เวลาที่เขาจะถอด สร้างพระปลอมนะครับ เขาก็จะนำ เหรียญแท้เนี่ยไปถอดนะครับ จากบล็อกซิลิ ถอดจากซิลิโคนนะครับ แล้วก็ทำบล็อกออกมานะครับ เหรียญมันก็จะบวมนะครับ มันก็จะไม่มีความ เรียบตึงเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาดูพื้นผิวเหรียญนะครับ ว่ามันมีความเรียบตึงไหม ผมจะไม่ซูมให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ ก็ จะให้ดูแบบนี้เลยนะครับ ว่าพื้นผิวเหรียญเนี่ยมีความเรียบตึงนะครับ ทีนี้เพื่อนๆลองพิจารณาจุดต่อไปนะครับ ว่าเข้าองค์ประกอบของพระแท้หรือไม่นะครับ ก็คือความคมชัดของเหรียญนะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดู เนี่ย นี่ขนาดยังไม่ได้ลงกล้องให้นะครับ จะเห็นว่าตัวอักษรเนี่ย ตัวเลขนะครับ 2502 เนี่ยขึ้นเป็นแท่งเป็นสันเลยนะครับ แล้วก็ เลข 9 นะครับคำว่าราชการนะครับ ขึ้นเป็นแท่งเป็นสันนะครับ หรือแม้แต่ องค์พระมหากษัตริย์ทั้ง 9 องค์นะครับ ก็เนี่ย มีความคมชัดนะครับ แล้วนี่นะครับ เราพลิกมาด้านหน้าจะเห็นหลวงปู่ทวดนะครับ มีความคมชัดมากนะครับคำว่าวัดพังเทียนะครับ เนี่ย มีความคมชัดนะครับ ตัวอักษรด้านนี้นะครับ ก็มีความคมชัดนะครับเพื่อนๆ ทีนี้เราลองมาลงกล้องดูนะครับ นี่ เห็นไหมครับ พระนะครับ ที่เป็นพระแท้นะครับ เขาก็จะมีความคมชัด เพื่อนๆลองดูเส้นซุ้มนะครับ เนี่ยขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าพระจะ มีสภาพสึกนะครับ เพราะว่าผ่านการใช้มาอย่างหนักนะครับ แต่ก็ยัง ให้เห็นความคม การที่เรา เข้าใจ ธรรมชาติของพระเหรียญนะครับแล้วเราก็ใช้หลักในการดูธรรมชาติหรือเบสิกในการดูพระเหรียญเนี่ย เพียงเท่านี้นะครับเราก็จะสามารถได้พระแท้มาครอบครองได้อย่างง่ายนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปจดจำตำหนิใดๆนะครับซึ่งวิธีการที่ผมนำเสนอให้เพื่อนๆดูอยู่เนี่ยมันก็เป็นวิธีที่เซียนพระเหรียญเขาใช้กันอยู่โดยทั่วไปนะครับ ถ้าหากว่าคนไหนที่เล่นยังไม่เป็นนะครับยังเป็นมือใหม่มากๆก็จะไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับ ครับแล้วทีนี้นะครับด้วยว่าเหรียญนี้มันเป็นเหรียญปั๊มนะครับเวลาที่เขาปั๊มพระออกมานะครับมันก็จะมีปีกเหรียญนะครับแล้วเขาก็จะทำการใช้ตัวตัดเนี่ยตัดปีกเหรียญออกนะครับเวลาที่เขาตัดปีกเหรียญออกเนี่ย ไอ้ตรงขอบเหรียญเนี่ย ด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีรอยปิ้นนะครับ ขึ้นมานะครับ ซึ่งรอยปิ้นเนี่ยมันก็ต้อง มีความเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าเนาะ รอยปิ้นก็น่าจะหายไปแล้วนะครับ ตรงนี้ยังพอมีให้เห็น แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นศัพท์ของผมนะผมจะเรียกว่าเส้นคั่นระหว่างหูเหรียญนะครับหรือว่าคอเหรียญก็ได้ นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกแต่ว่าถ้าเป็น นักเล่นท่านอื่นหรือว่าเป็นเซียนพระท่านอื่นเขาก็อาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมจะเรียกว่าเส้นคั่นระหว่างหูเหรียญหรือคอเหรียญนะครับตรงนี้นะครับมันจะเป็น เขาเรียกว่าไงดีล่ะมันจะเป็นเอกลักษณ์ในการแกะงานพระเก่าๆนะครับเนี่ย คือในงานพระเก่าๆเนี่ยเขาจะใช้วิธีการแกะสดนะครับในสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีการแกะด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วก็ลงเข็มด้วยเครื่องจักรนะครับเขาจะใช้ คนเนี่ยแหละ แทงเหล็กลงไปนะครับ แล้วก็สร้างบล็อกขึ้นมานะครับเนี่ยพวกนี้เกิดจากการแกะสดทั้งนั้นนะครับเพื่อนๆเวลาที่เขาแกะนะครับเขาก็จะทำเส้นวงกลมก่อนนะครับเพื่อ ทำโครงสร้างเหรียญนะครับให้มันเป็นกรอบวงกลมก่อนนะครับ แล้วเขาก็ค่อยมาทำหูอีกทีนะครับทีเนี้ยเวลาที่เขาทำเส้นวงกลมก่อนเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะเกิด เส้นคั่นระหว่างหูเหรียญขึ้นมานะครับ ทีนี้ เรามาดูจุดต่อไปนะครับที่บ่งบอกได้ว่าเป็นพระแท้นะครับคือ หูเหรียญนะครับรูเจาะหูเหรียญบริเวณด้านหลังเนี่ยมันจะมีรอยปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ เราก็มาดูรอยปิ้น แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะว่าในปัจจุบันเนี่ยพระเก๊เขาก็ทำ รูเจาะหูเหรียญให้มีรอยปิ้นแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าที่ผมให้ดูเนี่ยเพราะว่าอยากให้รู้ว่าองค์ประกอบของ เบสิกในการดูพระเหรียญเนี่ยมันมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับ เราต้องดูให้ครบทุกข้อนะครับ พระแท้มันต้องแท้ทุกข้อนะครับเพื่อนๆ ทีนี้จุดต่อมาที่เราต้องดูแล้วเป็นจุดสำคัญนะครับสำหรับผมเลยนะ ที่ผมใช้พิจารณาก็คือจุดนี้ บริเวณข้างๆรูเจาะเนี่ย ผมจะเรียกว่าพื้นรอบรูเจาะหูเหรียญ ตรงพื้นรอบรูเจาะหูเหรียญนะครับ ถ้าหากว่าเป็นพระแท้เนี่ยจะต้องไม่มีรอยรูเจาะเก่านะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับ ไม่มีรอยเครื่องมือ นะครับ หรือว่ารอยตกแต่งใดๆนะครับ มันจะต้องเรียบนะครับ เนี่ยมันจะต้องเรียบแบบนี้นะครับ มันถึงจะ บ่งบอกได้ว่าเป็นพระแท้นะครับ ถ้าหากว่ามีรอยเจาะเก่าแน่นอนนะครับ คือพระปลอมเขาเอาเหรียญแท้เนี่ยที่มีรูเจาะอยู่แล้วนะครับ ไปถอดซิลิโคนอีกที ไอ้รอยรูเจาะเดิมมันก็ติดซิลิโคนไปด้วยนะครับ เวลาเขาเอาซิลิโคนไปทำบล็อกเนี่ยไอ้รอยรูเจาะมันก็จะติดไปด้วย แต่ถ้าหากว่าเขาใช้เครื่องมือตกแต่งรอยรูเจาะเก่าออกเนี่ยมันก็จะเป็นรอยเครื่องมือแทนนะครับ แต่ว่า พระแท้เนี่ยมันจะไม่มีรอยพวกนั้นเลยนะครับ มันจะเป็นเรียบๆนะครับ เนี่ยผมใช้เบสิกในการดูพระเหรียญนะครับ เพียงเท่านี้ผมก็พิจารณาได้แล้วว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ดูง่ายมากๆเลยนะครับ ที่จริงผมไม่ต้องมาดูเป็นข้อๆให้เพื่อนๆดูแบบนี้ก็ได้นะครับ เพียงแค่เราหยิบจับขึ้นมาเนี่ย พลิกหน้าพลิกหลังแค่นี้คือแท้แล้วนะครับ จุดต่อมาที่ต้องบอกในทุกคลิปนะครับ ไม่บอกไม่ได้นะครับ คือเรื่องของความเก่า ความเก่าเนี่ยคือ เพื่อนๆต้องดูให้เป็นนะ อันนี้ผมพูดให้เพื่อนๆมือใหม่ฟังนะครับ คือ พระเนี่ยมันจะมีการสร้างในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับ พระเก่านะครับก็จะสร้างในสมัยโบราณนะครับ แล้วก็ พระปลอมที่เพิ่งทำใหม่เนี่ยมันก็จะสร้างอีกยุคหนึ่งนะครับ ทีเนี้ยระหว่างพระ สมมุตินะครับ สมมุติเหรียญเนี้ยในอดีตเมื่อปี 02 ยังไม่ดังนะครับ ยังไม่ดัง ต่อมาเมื่อปี 30 กว่านะครับ เหรียญนี้มีประสบการณ์ แล้วก็นักปลอมแปลงพระก็เลยบอก เฮ้ย เหรียญนี้มันมีประสบการณ์แล้ว แล้วคนก็หันมาเล่นราคามันพุ่ง พอราคามันพุ่งปุ๊บ นักปลอมแปลงพระก็ไปเอาเหรียญเนี่ย เหรียญแท้เนี่ยไปถอด พระที่ถอดตอนปี 30 เนี่ย เขาก็จะใช้โลหะ ในยุคนั้นน่ะ สร้างพระ เพื่อนๆนึกออกไหม และไอ้ความเก่าที่มันเกิดตอนปี 02 กับปี 30 เนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะครับ เรื่องของความเก่าเนี่ย เพื่อนๆต้องพิจารณาแล้วก็ดูของ บ่อยๆ มันจะเข้าใจนะครับ เพราะว่าความเก่าเนี่ยมันสอนกันยาก แต่ว่าความเก่าเราสามารถแยกแยะได้นะครับ เพื่อนๆ อันนี้ผมบอกไว้นะครับ แล้วจะมีเพื่อนๆบางท่านนะครับว่า เฮ้ย เขาก็ไปเอาโลหะเก่ามา มาหลอมใหม่แล้วก็มาปั๊มสิมันก็เป็นพระเก่าอันนี้ผมว่าเพื่อนๆไม่มีความเข้าใจทางด้านวิทยาศาสตร์อะไรเลยนะครับเพื่อนๆลองคิดดูนะไอ้โลหะเก่าๆที่ขึ้นสนิมแล้วนะครับเหล็กเก่าๆอย่างเงี้ย เวลาที่เขาเอาไปหลอมใหม่นะครับแล้วเขาเอามาทำเป็นผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องมือเครื่องใช้ใหม่เนี่ยทำไมมันไม่มีสนิมเหมือนก่อนหลอมล่ะอันนี้เพื่อนๆต้องคิดได้เองนะครับ มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์เบื้องต้นนะครับที่เราต้องรู้นะครับโอเคครับสำหรับเหรียญเนี้ย ผมพูดพร่ำไปเยอะแล้วเอาเป็นว่าเหรียญเนี้ยผมใช้เบสิกในการดูพระเหรียญนะแล้วก็เหรียญเนี้ยเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับเพื่อนๆผมก็แนะนำนะสำหรับใครที่เป็นสายหลวงปู่ทวดนะครับอยากจะ ห้อยหลวงปู่ทวดที่เป็นพระทางเลือกทางอาจารย์ทิมปลุกเสกเหรียญรุ่นนี้นะครับลองไปหาดูนะครับ โอเคครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับแล้วก็ในโอกาสต่อไปเนี่ยผมก็จะนำพระเก๊พระแท้พระทราบที่ไม่ทราบที่วัตถุมงคลหรือเครื่องรางของขลังประเภทต่างๆมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันอีกนะครับครับสำหรับในวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากเลยนะครับขอบคุณครับ